สวัสดีครับนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับ มาอยู่ที่สวนทุเรียนนะครับ พี่ทูลชัยนะครับ บ้านชำบันไดนะครับ ตอนนี้แวะชมบรรยากาศในสวนนะครับ ก็เข้าไปหาเจ้าของสวนเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ทูลครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้มาสวนพี่ทูลชัยนะครับ
ครับผม
บันชำบันไดเนาะพี่ทูลเนาะ
ครับผมสักมันได
ตอนนี้ทุเรียนอยู่ในช่วงไหนล่ะพี่นี่
ช่วงเก็บผลผลิตครับผม
เก็บผลผลิตแล้วนะครับเนาะตอนนี้เก็บยังบ่เบิดมั้พี่
ย่างครับ
ยังอีกรุ่นหนึ่งเนาะรุ่นสุดท้าย
ครับ ใช่
ตัดประมาณวันที่เท่าไหร่พี่
น่าจะสิ้นเดือนครับผม
สิ้นเดือนกรกฎาเนาะ
ครับผม
พ่อค้าผู้ใดยังอยากได้ทุเรียนนะครับก็แวะมาได้นะครับสวนพี่ทูลชัยอยู่ปัจชำบันไดเนาะพี่เนาะ
ครับผม
เหลืออยู่ประมาณจักตันพี่คิดว่าตีๆไปแล้ว
สองเนี่ย
ประมาณ2-3 ตันเนาะ
ครับผม
ตัวนี้รุ่นสุดท้ายแล้วครับ
ครับ
ปีนี้ตัดไปหลายปานใดนะพี่จักตันแหละม่วนรุ่นก่อนๆ
18 19 ตันนี่นะครับ
19 ตันเนาะ
ครับผม
ก็รวมๆแล้วตีไปปีประมาณ20 กว่าตัน
ครับผม
ปีที่แล้วจักตันพี่ทุนชัยได้นะครับ
11
11 แสดงว่าปีนี้ฝีมือขึ้น
ครับ เพิ่มมากหลาย
ได้เพิ่มเท่าโตเลยปีนี้นะครับผมก็ได้มาอัปเดตสวนพี่ทุนชัยให้ FC ได้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ
ครับผม
ในเบิ่งภาพรวมสวนเพิ่นตอนนี้ก็เริ่มแตกใบแล้วเนาะพี่ทุนเนาะ
ครับผม
เริ่มแตกใบใหม่ออกมาอีกแล้วนะครับตอนนี้ตั้งแต่ตัดลูกเสร็จนะครับ
ใบหนึ่งกำลังมา
ใบหนึ่งกำลังมาเดี๋ยวจะดึงใบต่อนะครับตัวนี้นะครับ เป็นไรปีที่ผ่านมาครับพี่เฮ็ดยากบ่
สุดยอด
สุดยอดเลย
ครับ
ทุกอย่างเลย
ความชื้นอากาศสูงหนาวโดน
ใบดีแตกตลอดเลย
แตกไหลบ่อยู่ กดกับบ่อยู่
<laughs>
เติมอาหารแห้งแต่ออกดี ครับแต่ว่าก็ดีอยู่มันได้หน่วย
ก็ แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งคืออากาศมันชื้นแล้วก็ฝนมันหลายคือมันเบ่งลูกดีเนาะพี่เนาะ
แบ่งลูกได้ดีลูกสวย
น้ำหนักดีปีนี้ครับ
ครับ
ก็ยังถือว่าโอเคอยู่แต่ผลผลิตเพิ่มเป็นเท่าโตเลย
ครับผม
จาก10 ตันเป็น20 ตันนะครับปีสำหรับสวนพี่ทุนชัยนะครับ
ครับ ครับ
ก็ ตัวนี้ใส่เขาแก้วทั้งระบบเลยเนาะพี่ทุนตัวนี้ฟื้นต้นไอ
ครับผม
รอบแรกใส่ตัวไหนครับพี่
ก็เป็น12 36แหละครับ
ที่สองสามดกในการดึงใบ
ทำใบ ครับผม
นะครับในช่วงแรกใบแรกเนาะ
ครับผม
แล้วก็ต่อไปก็ที่เป็นตองหาคือเก่า
ต้องหา
สูตรเดิมเนาะพี่เนาะ
ตัวเดิมครับ
คือพี่ทุนใช้แปลงนี้คือเพิ่นดึงใบแต่ตัว12 36 นะครับพอใบมันเริ่มกลางแล้วเพิ่นสิใส่ตองหาในการสะสมอาหาร
ครับ แมน
เพื่อใส่สลับกันไปที่ตลอดเนาะพี่เนาะ
ครับ
แล้วก็ชุดฮอร์โมนทางใบกับใส่ของเขาแก้ว
ครับ
ทุกตัวเลยเนาะพี่เนาะ
มาเทม มาเทมซาบูโรเอเวอริชาร์
พวกกลุ่มนี่แหละครับเพิ่นใส่ประจำเลยสำหรับสวนพี่ทุนนะครับ ใส่ข้าวแก้วมาหลายปีแล้วพี่เนาะ
ครับ ตอบโจทย์ครับ
ตอบโจทย์
ครับผม
โอเคบางทีประทับใจเนี่ยอะไรครับพี่ใส่ข้าวแก้วมาแล้วหลายปีน่ะ
ครับ ประทับใจถือว่ามันเห็นผลครับ
ครับ
พี่น้องไกลไปไกลมามันให้ทิศทางเนาะก็ถามเซลดิ ว่าใส่หยังคือดีแท้ ใส่ของเขาแก้วนะครับก็บอกเขาไปอยู่
ครับ
ครับผม
พี่ทูนใส่มานี่จักปีละพี่เขาผลิตภัณฑ์ข้าวแก้วนี่
เขาปีที่3เลยดิ
กับปี3คือเต็มระบบทั้ง 3 ปีเลย
ตั้งแม่นตั้งแต่เฮ็ดหน่วยมานี่ ตั้งแต่ผุนละใส่ทางดินแต่น้อยๆก็ใส่เขาแก้วตลอด
คือทั้ง แต่เพิ่นเพิ่งมาเติมเต็มระบบคือ3 ปีเนาะ
แม่นครับ
คือทั้งดินกับใส่ฉีดทั้งใบพร้อมทั้งลูกพร้อมก็เป็นข้าวแก้วเบิดเลย
ครับ ครับผม
สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่ทูน
โอเคครับผม
เดี๋ยวจะได้รอบหน้าก็สิมาไอ อัปเดตให้ FC เห็นเบิ่งอีกทีนึงเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม